พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะพี่น้องครับเรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับในโยเอลครับ โยเอลบทที่2นะครับข้อที่21ถึงข้อที่27นะครับ พี่น้องที่มีพระคัมภีร์เราอ่านไปด้วยกันนะครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับโยเอลบทที่2ครับข้อที่21อย่ากลัวเลยโอแผ่นดินเอ๋ยจงยินดีและเปรมปรีเถิดเพราะพระยาเวห์ทรงทำการใหญ่โตมาก อย่ากลัวเลยพวกสัตว์ป่าเอ๋ยเพราะว่าทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารนั้นเขียวสดและต้นไม้ก็เกิดผลของมัน ต้นมะเดื่อและเถาองุ่นออกผลอย่างบริบูรณ์โอบุตรทั้งหลายของซีโยนเอ๋ยจงยินดีเถิด จงเปรมปรีในพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงประทานฝนต้นฤดูแก่เจ้าเพื่อแสดงความชอบธรรม และทรงเทฝนลงมาให้กับพวกเจ้าคือฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูอย่างแต่ก่อน จะมีข้าวอยู่เต็มลานนวดข้าวและจะมีเหล้าองุ่นและน้ำมันล้นถังเก็บ เราจะชดเชยปีเดือนที่ตั๊กแตนวัยบินได้กินเสียให้แก่พวกเจ้าและที่ตั๊กแตนวัยกระโดดตั๊กแตนตัวอ่อนและตั๊กแตนวัยเดินได้กินคือกองทัพใหญ่ของเราที่เราส่งมาต่อสู้พวกเจ้านั้นข้อที่26นะครับเจ้าทั้งหลายจะรับประทานอย่างบริบูรณ์และอิ่มหนำและจะสรรเสริญพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าผู้ทรงทำการกับพวกเจ้าอย่างอัศจรรย์ ประชากรของเราจะไม่ต้องอับอายอีกต่อไปข้อที่27ครับพวกเจ้าจะรู้ว่าเราเองอยู่ท่ามกลางอิสราเอลและเรานี่แหละคือยาเวห์พระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเจ้าไม่มีองค์อื่นอีกประชากรของเราจะต้องไม่อับอายอีกต่อไป พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเรากลับมาที่ผู้เผยพระวจนะน้อยนะครับหนึ่งในผู้เผยพระวจนะน้อย12คนนะครับก็คือโยเอลพี่น้องครับ โยเอลได้พูดถึงคำพยากรณ์นะครับถึงวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับหรือวันพิพากษานะพี่น้องครับพูดถึงอิสราเอลนะครับที่เรียกว่า ดำเนินชีวิตอย่าง ประมาทครับนะดำเนินชีวิตโดยที่ดำเนินชีวิตอย่างประมาทนะครับโยเอลไม่ได้พูดถึงความบาปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้แต่ว่าโยเอลได้เตือนพวกเขาครับว่าเขากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความผิดบาปที่พระเจ้าไม่พอพระทัยครับและโยเอลได้เตือนนะครับว่าพระเจ้าจะส่งคำเตือนมาพี่น้องครับคำเตือนในการดำเนินชีวิตอย่างประมาทดำเนินชีวิตโดยที่ เรียกว่าดำเนินชีวิตตามใจชอบของตัวเองครับตามกิเลสตัณหาของตัวเองพี่น้องครับแล้วในโยเอลบทที่1นะครับได้พูดถึงคำพิพากษาเรียกว่าคำเตือนครับนะที่จะมาถึงก็คือฝูงตั๊กแตนครับพี่น้องครับที่มาอย่างมืดฟ้ามัวดินนะครับแล้วก็ทำลายพืชผลทางการเกษตรของอิสราเอลนะครับอย่างราบคาบเลยพี่น้องครับพี่น้องครับฝูงตั๊กแตนพวกนี้นี่มาเป็นล้านตัวล้านล้านตัวเลยนะพี่น้องครับ ทำลายความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรอย่างรุนแรงเลยครับแล้วก็ในบทที่1ได้พูดถึงนะครับว่าแม้กระทั่งปุโรหิตนะครับก็ไม่มีน้ำมันไม่มีธัญบูชานะครับในการนมัสการพระเจ้าด้วยพี่น้องครับพูดถึงภาพของการเตือนจากพระเจ้าครับที่ ทำให้ประชากรของพระเจ้านั้นไม่แม้แต่จะสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้อย่างถูกต้องด้วยพี่น้องครับ พี่น้องโยเอลบทที่2ครับในวันนี้ที่เราอ่านนะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาครับพระเจ้าสัญญาว่าเมื่อประชากรของพระองค์นั้นกลับใจใหม่ นะกลับใจใหม่นะครับมายอมรับในความผิดบาปของตัวเองนะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะชดเชยปีเดือนให้กับเขาพี่น้องครับพระเจ้าสัญญาว่าเขาจะรับประทานอย่างอิ่มหนำอีกครั้งหนึ่งและพระเจ้าจะคืนให้ครับทั้งหมดที่ตั๊กแตนได้ทำลายไปพี่น้องครับพี่น้องกลับมามองชีวิตของเรานะครับหลายครั้งเนี่ย ความบาปในชีวิตของเรานะครับก็ทำลายความเสียหายในชีวิตของเราครับเหมือนกับฝูงตั๊กแตนนะพี่น้องครับที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้อง นะไม่ว่าความเสียหาย ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับจะเป็นอะไรก็ตามพี่น้องครับบางคนอาจจะเป็นการหย่าร้างพี่น้องครับนะบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ กับลูกนะครับบางคนอาจจะเป็น ความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่นะครับบางคนอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับและเรากำลังเผชิญและรับผลอยู่ นะรับผลของความเสียหายที่กำลังได้รับ โยเอลบทที่2ครับพูดถึงว่าพระเจ้าสัญญาครับ ว่าเมื่อประชากรของพระองค์นั้นหันกลับมาหาพระองค์หันกลับมาหาพระเจ้ากลับใจใหม่นะครับ พระเจ้าจะนำการฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องครับ เป็นช่วงเวลาของการเยียวยารักษาช่วงเวลาของการฟื้นฟูช่วงเวลาของการเรียกว่า พบกับความอิ่มหนำสำราญช่วงเวลาที่พ้นจากการแห้งแล้งครับพระเจ้าจะประทานฝนต้นฤดูเพื่อแสดงความชอบธรรมนะครับในข้อที่23ข้อที่24ครับพระเจ้าบอกว่าข้าวจะอยู่เต็มลานนวดข้าวครับบอกว่าเหล้าองุ่นและน้ำมันจะเก็บล้นถังอยู่ และข้อที่25สวยงามมากนะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะชดเชยปีเดือนให้ครับพี่น้องครับเมื่อเรามาพบกับพระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตของเรานะครับ พบกับพระเจ้าในชีวิตของเราเมื่อเรากลับใจใหม่ พระเจ้าพระเยซูครับจะนำการฟื้นฟูครับ แล้วก็นำการเยียวยารักษามากับชีวิตของเรา พี่น้องครับผู้เชื่อหลายๆคนนะครับเมื่อพบกับพระเจ้ากลับใจใหม่มาพบกับพระเยซูนะครับ พระเยซูนั้นจะค่อยๆนำการรื้อฟื้นในชีวิตของเขาครับนำการฟื้นฟูนำการเยียวยารักษา และค่อยๆกลับคืนมาครับ ในสิ่งที่ถูกต้องอย่างที่พระเจ้าบอกนะครับพระเจ้าจะชดเชยปีเดือนครับในความผิดบาปที่ได้กัดกินมันไปและเราจะรับประทานอย่างอิ่มหนำและครบบริบูรณ์ครับเราจะไม่ต้องอดอยากต่อไปพี่น้องครับเนื่องจากผลของความบาปและเราจะไม่อับอายต่อไปครับและก็ในข้อที่27นะครับพระคัมภีร์บอกนะครับว่าพระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางอิสราเอลพี่น้องนะก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอลครับพระองค์ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา พี่น้องครับหลายครั้งชีวิตของเรานะครับอย่างที่ผมบอก เรากำลังรับผลอยู่ครับจากสิ่งในอดีตครับที่เราทำความผิดพลาดมากมายพี่น้องอย่างที่ผมบอกนะครับบางครั้งเกิดจากความผิดบาปของเราเองพี่น้องครับนะชีวิตครอบครัวที่ล่มสลายนะครับเรียกว่า พ่อไปทางสามีไปทางภรรยาไปทางลูกไปอีกทางนึงพี่น้องครับเมื่อเรากลับมาพบกับพระเจ้ากลับมาคืนดีนะครับพระสัญญาของพระเจ้าครับ พระเจ้าจะนำการฟื้นฟูครับพระเจ้าจะชดเชยปีเดือนครับที่เราสูญเสียไป อาเมนนะพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องรับถ้อยคำของพระเจ้านี้นะครับด้วยความเชื่อพี่น้องครับ นะรับด้วยความเชื่อครับเมื่อเรากลับมาพบพระเยซู พระเยซูทรงสัญญาครับว่าพระองค์นั้นจะเสด็จมาครับเพื่อที่เราจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะเพื่อที่เราจะได้ชีวิตครับและได้รับชีวิตอย่างครบบริบูรณ์พี่น้องครับให้เรารับด้วยความเชื่อพี่น้องครับ พระสัญญาของพระเยซูนั้นจะเป็นจริงครับและเมื่อเราติดตามเดินกับพระเจ้าด้วยความมั่นคงนะครับไม่วอกแวกเหมือนเมื่อก่อนนะครับ พระเจ้าจะค่อยๆเริ่มต้น ทำงานฟื้นฟูในชีวิตของเราครับ ฟื้นฟูชีวิตครอบครัวของเรา นะฟื้นฟูลูกของเราครับนะกลับมาอยู่กับเรานะครับมีชีวิตครอบครัวที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับนะในความสัมพันธ์ครับการให้อภัยการเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นครับบาดแผลจะได้รับการเยียวยาพี่น้องครับกำลังใจความหวังจะกลับมาพี่น้องหลายคนอาจกำลังตกงานอยู่นะครับกลัวเรื่องการตกงานกลัวเรื่องการสูญเสียงานครับพระสัญญาพระเจ้า ว่าพระเจ้าจะให้เรารับประทานอย่างอิ่มหนำและครบบริบูรณ์พี่น้องครับ นะพระพรที่มาจากพระเจ้าเมื่อเรากลับมาหาพระองค์ครับพระเจ้าสัญญาครับว่าพระองค์นั้นจะเลี้ยงดูเราพระองค์จะไม่ปล่อยครับให้เรานั้นต้องอดอยากให้เรานั้นต้องเผชิญกับความแห้งแล้งเหมือนเมื่อก่อนนะพระคัมภีร์บอกนะครับจะมีฝนต้นฤดูแล้วฝนชุกนะเขียวชอุ่มนะในพระคัมภีร์โยเอลบอกไว้นะครับพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงพี่น้องครับในชีวิตของเรา พี่น้องครับให้เรารับไว้นะครับโดยความเชื่อครับพี่น้องเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าเชื่อในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าครับว่าพระเจ้าผู้นี้เป็นพระเจ้าที่รักษาสัญญาอาเมนนะพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะพี่น้องครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาของพระองค์ในเช้าวันนี้ถึงโยเอลบทที่2ในสิ่งที่พระเจ้านั้นจะทรงชดเชยปีเดือน ของลูกที่สูญเสียไป เมื่อลูกนั้นดำเนินชีวิตในความผิดบาป ความเสียหายบาดแผล ที่เกิดขึ้น จากความบาปที่ลูกได้ทำในอดีตขอบคุณพระเจ้าวันนี้ลูกได้พบพระเจ้าแล้วได้พบพระเยซูได้กลับใจใหม่ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูกำลังเริ่มต้นพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของลูกนำการเยียวยารักษานำการฟื้นฟูนำการเลี้ยงดูนำการบำบัดนำการให้อภัยนำการคืนดีให้กลับมาในชีวิตของลูกอีกครั้งหนึ่งพระบิดาเจ้าพระเจ้าลูกขอรับพระสัญญานี้ด้วยความเชื่อเชื่อได้วางใจ ในพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อเชื่อและวางใจในพระสัญญาของพระองค์ที่จะเป็นจริงในชีวิตของลูกลูกขอบคุณพระองค์เจ้าลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับเป็นการเผยพระวจนะด้วยนะพี่น้องครับถึงชีวิตของเรานะที่ฟังกำลังฟังอยู่พี่น้องครับหลายครั้งปีเดือนของเราที่สูญเสียไปนะครับจากความผิดบาปในชีวิตของเราจากการรู้เท่าไม่ถึงการนะจากความผิดพลาดนะในชีวิตของเรานะพี่น้องครับในอดีตที่มันผ่านไปแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับคืนมายังไง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะพี่น้องครับการหย่าร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกหลายๆเรื่องนะครับการไม่ให้อภัย แล้วก็บางคนกำลังตกงานนะหรือกำลังเสี่ยงที่จะตกงานอยู่ กลัวผลที่จะเกิดขึ้นพระคัมภีร์วันนี้นะครับให้เรารับด้วยความเชื่อครับว่าพระเจ้านั้นจะชดเชยนะปีเดือนที่เราสูญเสียไปครับนะสูญเสียไปกับการเมาเหล้าสูญเสียไปกับการติดยาเสพติดสูญเสียไปกับการถูกมอมเมาด้วยการเป็นหนี้นอกระบบด้วยสิ่งต่างๆมากมายพี่น้องครับ รับไว้ด้วยความเชื่อพี่น้องครับว่าพระเจ้าจะชดเชยปีเดือนให้กับเราอาเมนนะพี่น้องครับนะพระเจ้าจะฟื้นฟูเราพระเจ้าจะเยียวยาเราครับเมื่อเรากลับใจใหม่ เมื่อเราขอเริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่ตัวเก่าเราทิ้งไปละชีวิตเก่าเราขอยกเลิกขอการยกโทษนะแล้วพระเจ้าบอกพระเจ้าจะประทานนะให้เรารับประทานอย่างบริบูรณ์และอิ่มหนำและเราไม่ต้องอับอายอีกต่อไปในอดีตอาจจะเราทำให้เรารู้สึกเราอับอายไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้าครับเราเริ่มต้นใหม่กลับใจกลับตัวกลับใจมาหาพระเยซูครับพึ่งพาพระองค์นะครับขอพระเจ้าช่วยเราและพระเจ้าสัญญาครับว่าพระองค์ว่าเรานั้นจะไม่ต้องอับอายอีกและที่สำคัญครับพระเจ้าสัญญาครับในข้อที่27ครับว่าพระเจ้าจะสถิต อยู่กับเราด้วยพี่น้องนี่ดีที่สุดเลยครับพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าสถิตอยู่กับเราครับพระเจ้าจะค่อยๆรื้อฟื้น วันเดือนชดเชยปีเดือนที่สูญเสียไปของเราอาเมนนะพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับรับไว้ด้วยความเชื่อนะครับขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องครับเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าเชื่อในความสัตย์ซื่อของพระองค์และเชื่อว่าเมื่อเราเดินกับพระเยซู พระเยซูจะนำชีวิตที่ครบบริบูรณ์จริงๆครับมาให้กับเราครับชดเชยปีเดือนที่สูญเสียไปขอบพระคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ